เย็นนี้กินอะไรดีพ่อ อาหารเหล่าไหมภัตตาคารไหมหูฉลามน้ำแดงอะไรไหมเอาอะไรพ่อ กินอะไรกินอะไร
เป๋าฮื้อ
เป๋าฮื้อเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาสั่งเป๋าฮื้อนะพ่อเป๋าฮื้อเจียนคณะฮ่องกง
โอ้โห โอ้โห
นี่
ของแท้เว้ย
กระเพาะปลาเนื้อปูเป๋าฮื้อ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีช่องมาแนะนำนะครับสำหรับใครเนี่ยอยากหารายได้พิเศษนะครับจากสกุลเงินดิจิตอล ตอนนี้เนี่ยโหมาแรงมากสกุลเงินดิจิตอลนะมีความรู้มาให้ดูกันแบบฟรีๆนะครับไปศึกษาหาความรู้กันได้จากช่องนี้ครับ Crypto Trading with Tan ครับกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เลยครับไปกดติดตามเขาครับมีคลิปวิดีโอสาระความรู้มาให้ดูกันแบบ จัดเต็มครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆแน่นอนครับกดติดตามเลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ Crypto Trading with Tan ครับ ช่องแทน Official ผู้ชายคนนี้เขาท่องเที่ยวรอบโลก และใช้ชีวิตได้อย่างมีสีสัน เขาใช้วันหยุดของเขาได้อย่างหรูหรา และสร้างเงินได้ โดยที่ไม่ต้องทำงานหนัก กดติดตามแทน Official สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับวันนี้ผมจะมาเป็นคนดีครับคนดีเนี่ยบางทีถ้าเราดีเกินไปเนี่ยคนรอบข้างเราจะรู้สึกแปลกๆใช่ไหมสมมุติเราไปทำดีกับเขาแบบว่าผิดปกติเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ยจะมาจับผิดเราเราเป็นคนดีจะมาจับผิดเราทำไมนะครับเดี๋ยวนี้ผมลองเป็นคนดีดูลองแบบเอาใจทุกคนเลยตามใจมีงานอะไรช่วยอยากกินอะไรซื้อให้กินอย่างเงี้ยป้อนข้าวป้อนน้ำเป็นคนดีอย่างเงี้ยดูนะครับว่าคนที่บ้านเนี่ยเขาจะชอบไหมหรือเขาจะว่าผมแปลกไหมนะมาดูกันนะครับไปครับก่อนจะดูคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเลยนะครับไปดูกันเลย
เธอช่างสวยบาดตาใครผ่านมาก็เป็นต้องจ้องมอง
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ที่รักกินข้าวเหรอครับ กินอะไรครับ
ปลาดุก
ปลาดุกโอ้โห ปลาดุกมันจะดีต่อสุขภาพหรือเปล่า
ไม่เหรอก็เนื้อปลา
มันปลาดุกมันชอบกินพวกของสกปรกนะ
อืมเรื่องของเขาเถอะ
เหรอ
ทำไมอะ อะไร
นอนหลับสบายไหมเมื่อคืน
อะไร ก็ดีแต่ตัวเปิดโทรศัพท์ค้างไว้ทำหาเลย
จริงเหรอ
เสียงดัง
เขาไม่รู้อ่ะ นี่กะเพรา ตัวกะเพรา
ไม่ชอบกินกะเพรา
ไม่กินกะเพราจ้ะ
เหม็นกระเทียม
จ้ะไข่นี่เยอะๆชอบใช่ไหม
ไม่ชอบกินไข่ขาวมันเค็ม
ไข่ขาวไม่ชอบนี่ไงเขาแกะแต่ไข่แดงให้ไงของโปรดเลย
มันติดไข่ขาวมันเค็ม
มันติดนิดเดียวนี่เขาออกไปให้นี่ไง
ตัวเขากินเองได้
นี่เขาเดี๋ยวเขาป้อนเนี่ยป้อน
ไม่เอา ตัว
อ้าวทำเร็ว
ยังเคี้ยวของเก่าไม่หมด
พี่โอ้ว่าเดี๋ยวชงให้กินเนี่ย นะไม่ได้กินผอมๆหวีผมให้
ผมหวีแล้วเนี่ยเรียบแปะแล้วเนี่ย
ผมอีกแล้วเหรอ นี่นะฮะ นวดหัวให้จะได้ ความคิดดีสมองดี
คือมึงนอนน้อยเหรอวะ โอ๊ย จะกินข้าวโอ้
กินข้าวอิ่มยังจ๊ะเดี๋ยวล้างให้เขาล้างให้
ทำไม
ไม่อิ่มอ่ะจ๊ะเดี๋ยวเขาล้างให้เขาช่วยตัวก่อน
ไปยิ้มขี้อยู่ไปล้างตูดให้มันไป
เอางั้นเลยเหรอ
เออไปดิ
ดีไหมเขาเป็นคนดีคอยช่วยตัวนี้ดีไหม
ไม่เอา
ตัวร้อนๆเดี๋ยวเอายา ตัวร้อนๆตัวร้อนๆกินยา ทำไมตัวร้อนๆอ่ะ
โอ๊ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ตอนนี้ผมจะไปซื้อของนะครับมาให้ที่บ้านเขามันเป็นของที่สำคัญมากๆช่วงนี้มันจะมีวงในวงหนึ่งเนี่ยเขาจะตั้งกันทุกวันคุณยิ้มคุณโบแล้วก็อากูนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะกินกันบ่อยนะครับแล้วเขาก็ชอบบ่นว่าโอ้ยบ่นอีกแล้วทำไมไม่มีใครซื้อมาให้เลยโอเคเดี๋ยววันนี้ผมซื้อมาแช่ไว้ให้เลยนะนี่กูเป็นคนดีแบบผิดๆหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรอยากกินกินเดี๋ยวจัดให้
Day 2
เฮ้ยเขาชอบกินกันนักใช่ไหมเดี๋ยวนี้ผมเป็นคนดีไงวันนี้จัดให้เต็มๆเลยลูกพี่ ลูกพี่
โอ้ยอะไรอ่ะ
ซื้อมาให้
วันเกิดใครอ่ะ
เฮ้ยซื้อให้เห็นชอบรับประทานไงช่วงนี้
ฆ่าเชื้อก่อนฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อก่อน
โอเค เรียกเมียคุณออกมากินตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใครเขาเอาเดตตอมมาฆ่าเชื้อ
บ้า
อะไรในงานอะไรเนี่ย
ไปเรียกเมียมาเนี่ย
อุ้ยแอลกอฮอล์ นี่ของอะไรเนี่ย
ทานได้ปะครับ
ทานไม่ได้
ทานไม่ได้แล้วที่คือเสียงทุกวันคืออะไร
ผมกินไฮเนเก้
ไฮเนเกล อย่าเห็นแดกนะ ทานกันให้อร่อยวันนี้
อุ้ย
ผมเลี้ยงเอง
วันเกิดใคร
ฝากให้กูด้วย
เนื่องจากอะไร
อยากให้
เฮ้ยมันต้องมีเหตุผลคนเราอ่ะ
เห็นชอบกินกันไง
ผมกินช่วงเทศกาล
เหรอ แล้วที่ผ่านมา 3-4 วันนี้
ก็วันพระวันอะไรผมก็
เทศกาลทุกวันเดี๋ยวกับแก้ว
เฮ้ยมีกับแก้มด้วยเหรอ
ทำไมมันดีอย่างนี้วะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วมันทำอะไรผิดมาวะโยม
มันก็เมื่อคืนไปเอากับเมียมึงไง
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไอ้เชื่อมันทำดีเพื่อไทยบาป
เอาอะไรอีกไหมล่ะผมจะได้ไปซื้อมาให้ พวกยำเยิมอะไรงี้ไหม
มีไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อให้เลย
พี่ก็ไม่ค่อยหิวหรอก
เหรอ
แต่ว่าพวกสามกรอบ
สามกรอบเนาะได้ได้เลียปากจังเลย
อะไรวะงงกับมันแล้วเนี่ย
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
แตก
ไม่แตกไม่แตกโอ้โหแก่แล้ว
ทำไม
อะไรวะ
แก่แล้วทำงานหนัก
เหี้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยนี่เขาดีขนาดนี้เลยเหรอ
ดูแล้วเสียวกลัวมันทำชามแตก
เฮ้ยแม่งงอ่ะ
ไปนอนเลยแม่ ทำงานเดี๋ยวเหนื่อย
อะไรมันดีขนาดนี้
ไปนอนเลย
ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง
คุณแม่
ทำไม
นั่งนั่งนั่ง นั่งก่อน
อะไรของมันเนี่ย อะไร
ก่อนนั่งก่อน
นั่งทำไม
เฮ้ย
เนี่ยลูกชายยังไม่เคยทำอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ย
ดูดิ
โอ้
โอ้นวดหน้าต่อโอ้นวดหน้าต่อ
คนดี
มึงคาดหวังแล้วเนี่ย
ไม่คาดหวังไม่คาดหวังเป็นไงแม่ตรงไหนที่ตึงๆที่บอกตรงไหนที่เป็นตะคริวบ่อย
หู
หูตึง
หู
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
หูตึงหู
ไอ้ก่อนเรา
อะไรเนี่ย โอ้ ไอ้สัตว์
ไอ้เย็นนี่เผลอไม่ได้
อีลูกทรพี
นี่ข้างนี้
สายชาสายชาอยู่
ขวาขวา
กาแฟ
ใส่หน้า
อะไรของมัน
แต่สายตาแม่เหมือนแม่ระแวงอ่ะ
ไม่ต้องระแวง
กลัวมันแกล้ง
ไม่ ทำดีจริงๆ
ไอ้ตัวเนี้ยวันนี้เป็นคนดีแต่ไอ้ตัวนู้นอ่ะ
ระแวงไอ้นู่นอ่ะ เชิญนอนดีกว่า
ฮะ
นอนได้เลยไม่ต้องทำงานอะไรแล้ว
ไม่นอนจะลุกมาแมบเนี่ย
ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
ไม่ต้องห่วงแล้วแม่
อ้าว
ห่วงแล้วลูกก็โตหมดแล้ว
ไม่ต้องห่วงแม่ไปนอนได้เลย
ไม่ต้องพะวงหลับตาให้สนิท
หลับตาใช่ใช่แล้วได้แล้วทำดีก็มาระแวงกัน มันบอกว่าไว้ใจอะไรทำดีก็มานวดขงนวดขาให้ช่วยก็หาว่าระแวงคนเราเนี่ยเนาะ
ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่าหาทางสงบใจ
น้ำเปล่าจริงพ่อไม่อะไรกินได้ครับ ไม่กลัว
กูจะเชื่อใจมึงได้
ผมต้องกินให้ดูก่อนไหมเนี่ย
กูไม่มั่นใจมึงไงโอ
น้ำมันเย็นพ่ออยู่ข้างนอกกัดร้องเดี๋ยวเป็นฮีทสโตรกอะไรมา
แบ่งคนละครึ่ง
เฮ้ยโหไม่ไว้ใจขนาดนี้เลยเหรอ มันน้ำเปล่าจริงผม
ก็เดิมไม่ดิ เดิมไม่หมด แล้ววันนี้มึงเป็นอะไรวะมึงถึงได้
ทานน้ำก่อนพ่อ
ฮะ
เดี๋ยวร้อนเห็นไหมปกติเพิ่งเทมาจากขวด เหนื่อยไหมครับวันนี้ นั่งนี่ร้อนไหมครับ
ผิดปกติ
ไม่ผิดครับไม่ผิด
ฮะ
ร้อนไหมพ่อ
ไม่ค่อยร้อนอ่ะ
ไม่ร้อนเนาะ
มันผิดปกติว่ะโอ
เมื่อยไหมเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
อากาศมันไม่ค่อยรู้ไม่รู้จะพูดยังไงวะพักนี้
เดี๋ยวนี้ก็ติดแอร์ก็น่าจะนอนหลับสบายนะพ่อดีไหม
ดี
ใช่ไหม
แล้วนี่มันเป็นอะไรนะวันนี้
ก็มานวดให้พ่อแต่ว่าเนื้อเหี่ยวไปหน่อยนะพ่อ
เหี่ยวได้50 กว่าไม่เหี่ยวได้ไง เฮ้ย
ผม
เฮ้ย
ไปพ่อผมไม่นอน
เอามาพึกแดกกันนะ กูยังไม่ได้ยกสมบัติให้ใครละโอ้นะ
ไปพ่อ
โอ้
โอ้เดี๋ยวล่วง
โอ้พาพ่อไปนอน
ถ้ามึงล้มลงมา ตึงตายนะ
สิ้นสุดกันที่ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
อะไรดีพ่ออาหารเหล่าไหมภัตตาคารไหมหูฉลามน้ำแดงอะไรไหมปีกห่านฮ่องกงอะไรไหมผมน้ำแดงหม้อดินเนี้ยกับกินให้ตอนอยู่เยาวราชอะไรพ่อกินอะไรกินอะไร เป๋าฮื้อเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาสั่งเป๋าฮื้อนะพ่อ
3 days later.
ไหนให้ไปหาเป๋าฮื้อได้ไหม
หาได้
เท่าไหร่
แต่มันแพงมากเลยนะ
เท่าไหร่
1,200ค่าส่งอีก500
จัดไปดิกูทำคลิปไม่เอาตังค์อยู่แล้ว
มึงไม่ได้
กูทำเอาตามใจกูไม่เอาตังค์
ไม่ได้ตังค์มึงจะเอาอะไรอีก
กูเพิ่งถือเหล้าเลยเราไป700
หูฉลามไหมหูฉลามเนื้อปู
สั่งอย่างอื่นมาด้วยเพราะว่าค่าส่ง500ใช่ไหมสั่งอย่างอื่นมาด้วย
ไอ้คุ้ม
เออ
มาสองชุดมาสองชุด
ฮะ
มาสองชุด
หมายถึงเป่าเฮือนะ
จานเดียวก็พอครับพี่ พ่อ วางเลย
ทำไมอ่ะ
วาง
พ่อบอกอยากกินอะไรนะเมื่อกี้ตอนผมมาถาม
อ๋อที่เอาน้ำมาให้เป่าฮื้อ
เป่าฮื้อมา
ทำไม
มาแล้ว
เป่าเลย
ฮะ
มาแล้ว
เอ็งไม่
หูฉลามน้ำแดงเป่าฮื้อโต๊ะจีนมาแล้ว
จริงอ่ะ
จริง
เฮ้ย
โกหกทำไมอ่ะ
วันนี้เราทำดีใช่ไหม
ใช่
พ่อเมื่อยพ่อเดินไม่ไหว
อะไรนะ
อุ้ม
เค้ก เดี๋ยวมาบ้านแดก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูอ่ะโอ้โกหกเปล่า
ไม่โกหก
ฮะ
ดูได้เนี่ยพูดจาเชื่อถือไม่ได้
โอ้โห
พ่อ
ใจเชื่อถือไม่ได้เลย
พ่อไว้ใจมันเหรอ
ก็จะไปดูมันเนี่ย
บอกแล้ววันนี้เป็นคนดี
นะไป
มันแอบใส่อะไรมาบอกก็ไม่รู้เฮ้ยทำไมวันนี้บ้านเราเงียบวะเขาไม่อยู่กันวะ
เป่าฮื้อหรือผัดไทย
พ่ออ่านเนี่ย
โอ้โห
เจียนคณะฮ่องกง
โอ้โห
นี่
ของแท้เว้ย
กระเพาะปลาเนื้อปูเป่าฮื้อ
โอ้โห
โอ้ยนี่อัดเป่าฮื้ออย่างเดียวเลยเหรอ
ผัดหมูกล้วย
โอ้โห
กล้วยคืออะไรคล้ายๆอะไร
ใช่ใช่ไอเม็ดเหลือง
นี่ใช่พ่อเป่าฮื้อ
โอ้
จัดเลยวันนี้ เขาใส่อะไรเห็ดมาอะไรมาด้วยอ่ะ
ใส่เห็ดหอมไง
มาพ่อผมป้อนเองวันนี้ พ่อ
ฮะ
อ้ำเลย
ขนาดนั้นเลย
ร้อนเปล่าร้อนเปล่า เป็นไงครับ
เป็นไง
ยิ้มอ่ะ
สุดยอด
ก็พ่อทำมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ย
โอ้โห
แต่ไม่เคยได้กินเลย
ไม่เคยกินชิ้นใหญ่ใช่ไหมนี่
แต่อยากกินมากแต่เวลาเรากินเราเหลือแต่กากๆนะ วันนี้ได้ของจริงเลย
มีความฝันที่เป็นจริง
อีกอย่างพ่อเนี่ยหมูกล้วยเขาใส่อะไรบ้างพ่อ
นี่กระเพาะปลาแห้ง
เหรอ
กระเพาะปลาผัดแห้ง
มันก็มีกุ้งเนาะ มีพวกเก๋า
ใช่ก็ถ้าพูดตรงๆก็เม็ดไก่ผัดเม็ดมะม่วงอ่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
กระเพาะไอ้นี่ไงนี่มันไอ้นี่ไอ้
กระเพาะปลา
เดี๋ยวครับโอเค
เท่าแค่นี้
สุดยอดจะได้พ่อ เป็นไง บอกแล้วของจริง
เฮ้ยวันนี้ของจริงพ่อ
พ่อยัง คืนยังไม่ค่อยอยากจะคืนสนิทเลย
ดูในตู้ผมซื้อเบียร์มาลังหนึ่งให้เขากินกันเลย
ของจริงพ่อวันนี้ของจริงถ้าไม่เชื่อพ่อลองหยิกแขนตัวเองของจริงไม่ใช่ของไม่ใช่ความฝัน
เองคิดยังไงเนี่ย
อ้าวก็ผมถามพ่ออยากกินอะไรใช่ไหมพ่ออยากกินเป่าฮื้อผมก็ให้ยิงไงเลยเนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว
พ่อพลาดอย่างเดียวถ้าวันนี้พ่อบอกว่าพ่ออยากได้ที่แปลงนั้นร้านตรงนั้นน่ะ
ไปซื้อเลย
รวยวอยจะบอกรวย
อันนี้คืออะไร เป่าฮื้อคืออะไร
หอย
หอยเหรอ
ใช่หอยไหมพ่อ
หอยเป่าฮื้อเหรอครั้งหนึ่งในชีวิตวะ
มันอร่อยมากนะกินดีๆนะกินแล้วแต่ก่อนกินทำใจนะท่องนะโมสามจบ1 2 3
มึงเป็นคนดี วันนี้มึงเป็นคนดี
เชิญ
เฮ้ยคนดีนี่ว่า
หยดเลยยาย
กรึบดีว่ะ
ดึงๆนะ
เหมือนอะไรเหมือนอะไร
พูดเนี้ยพูดไม่ถูก
เฮ้ยมันมีกลิ่นไอทะเลด้วย
ของทะเลเนาะ
ไม่แล้วมันผัดน้ำมันหอยนะเนี่ยแล้วมันเข้าสูตรกันเลยไงไอ้นี่ยอดผักจะออกขมนิดๆนะ
เป็นไงล่ะวันนี้ผมของจริง
ว่ะเฮ้ย
บอกแล้วนี่ของจริงเท่าไหร่
เนี่ยคลิปดีๆเงี้ยหัดดูของ
คลิปดีๆอย่างเงี้ยนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรู้ว่าอร่อยใจเย็นโอเคครับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับปิดละวาละเอาวันนี้ลาไปก่อนครับชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะนะครับ
เครื่องกด subscribe นะครับเพื่อว่าจะได้กินของดีๆแบบนี้นะครับ
พี่โบได้มีเบียร์กิน ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ว้าว